สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆมากมายนะครับซึ่งออกมาแล้วเนี่ยส่งผลดีต่อดอลลาร์โดยตรงนะครับทำให้ crypto ของเราเนี่ยได้รับผลกระทบกันไปเต็มๆกันเลยทีเดียวในส่วนของ Bitcoin เนี่ย drop ตัวลงกว่า 5% และก็เอาคอยเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะก็ร่วงระเนระนาดกันเลยทีเดียวนะครับสาเหตุก็มาจาก BTC Dominance นะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับหรือเงินเนี่ยไหลกลับเข้าไปหา Bitcoin นั่นเองนะครับทำให้เราเอาคอยเนี่ยร่วงแรงกว่า Bitcoin นั่นเองในส่วนของทองคำเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ร่วงค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับที่สำคัญเพื่อนในช่วงสัปดาห์นี้เรายังปล่อยปละละเลยไม่ได้ยังคงต้องเฝ้าระวังและรัดเข็มขัดในการเทรดอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอีกนั่นเองนะครับในฝั่งของ CPI PPI และก็ FOMC กันด้วยวันนี้ผมเลยมาอัปเดตสถานการณ์โดยรวมให้เพื่อนๆฟังกันครับว่าเราจะเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ยังไงดีไปรับฟังพร้อมกันเลยครับลุย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่10เดือน5และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะเพื่อจะเห็นนะว่าตลาดโดยรวมในวันนี้นะครับก็ยังคงทรงๆตัวอยู่เนาะจากการปรับตัวลงมาในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์โดยรวมกันนะครับว่าเราจะเตรียมตัวรับมือกับแรงกระแทกที่ข่าวเศรษฐกิจเนี่ยจะออกในช่วงของสัปดาห์นี้ยังไงกันดีนะครับก่อนอื่นครับเพื่อนๆที่จะไปรับฟังข้อมูลของผมนะครับฝากกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆใครที่เพิ่งได้รับชมนะครับฝากกด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยนะครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเนาะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างกันได้เลยนะครับเอาละเพื่อนๆก็ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะมันก็มีความร้อนแรงที่เกิดขึ้นนะครับกับราคา Bitcoin เนี่ยที่มีการปรับตัวไปประมาณช่วง 72,000 นะก็จ่อที่จะเบรกพอสมควรนะครับซึ่งเบรก 72,000 มาได้เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ค่อนข้างจิตวิทยาพอสมควรนะครับเพราะว่าราคาอาจจะดีดตัวค่อนข้างรุนแรงเลยอาจจะมีแบบ panic buy เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า funding rate ในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงแล้วก็ปรับตัวแดงเถือกแทบจะทุกเหรียญเลยนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าการ drop ตัวลงมานะครับของ Bitcoin แล้วก็ Altcoin หลากหลายเหรียญนะทำให้ funding rate เนี่ยกลับมาเสถียรหรือสมดุลอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าสภาพคล่องในภาพระยะสั้นเนี่ยเห็นได้ว่ายังคงอยู่เป็นกรอบ sideway นะครับราวๆประมาณ 68,000 และก็ประมาณ 71,000 ดอลลาร์ซึ่งมีโอกาสนะครับในห่วงของสัปดาห์นี้ที่ราคาเนี่ยจะวิ่งนะครับในกรอบผันผวน ในกรอบประมาณนี้นะครับก็ราวๆประมาณ 68,000 ไปจนถึง 72,000 ดอลลาร์นั่นมันคือช่วงกรอบราวๆประมาณไหนและมีนัยสำคัญอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับซึ่งในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกว่า target นะครับของการเบรกเนี่ยจะไปราวๆประมาณช่วง 73,000 หรือประมาณ 74,000 ถ้ากาวหน่อยก็ไป 78,000 ดอลลาร์เนาะเห็นได้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับแท่งเทียนนะครับ ปิดแบบเป็นแท่งสีแดงไม่ค่อยสวย แล้วก็มีในฝั่งของสัญญาณนะครับ bearish divergence เกิดขึ้นด้วยนะครับใน time frame 4 โมงแล้วก็จะเป็นในส่วนของ time frame daily ด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ RSI ต่ำลงนะครับเพื่อนๆก็คงจะเห็น นะครับอ่ะชึบเราเห็นว่าราคาสูงขึ้นแต่โมเมนตัมต่ำลงส่งผลให้ทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมาอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับที่เราจะโฟกัสกันแล้วเราจะเอายังไงกันต่อดีนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้ ซึ่งยังมีตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ อีกมากมายนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีของอยู่แล้วนะครับผมมองว่านะครับกรณีแรกเราสามารถ run trend ไปได้อยู่นะครับซึ่งถ้าราคา bitcoin ยังไม่ได้ปิดหลุดเส้น EMA แรกใน time frame 4ชั่วโมงเนี่ยหรือเอาง่ายครับปิดแบบเต็มๆแท่งต่ำกว่า ไส้เทียนล่าสุดตรงนี้เนี่ยประมาณ 68,000 ตัวเลขกลมๆเลยกัน ถ้าปิดแบบเต็มแท่งเมื่อไหร่ ใครที่มีของอยู่ถือของอยู่นะครับไม่อยากจะ run trend หรือไม่ได้ถือยาวจริง ๆ แบบสะสมจริงๆเนี่ยนะครับผมมองว่าตรงนี้นะครับก็ควรจะต้องแบบยอมเก็บกำไรหรือ cut ออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะมารอเข้าเทรดใหม่ที่โซนด้านล่างเนี่ยเพราะว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับจากในฝั่งของ pattern กราฟที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะตรงนี้นะครับเราอาจจะมองเป็นในฝั่งของ double top ได้นะครับ double top คือยังไงนะครับแอดเป็นขวามือตรงนี้นะเป็นตัว M นะครับและพอหลุด neckline เนี่ยก็จะร่วงยับเลยนะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยได้บอกว่าถ้ามันเป็นการปิดหลุดแบบเต็มเต็มแท่งเมื่อไหร่นะครับต่ำกว่าไส้เทียนล่าสุด แบบเต็มแท่งใน time frame 4ชั่วโมงนะต้องปิดเต็มแท่งด้วยนะครับ อันนี้ควรจะออกมาก่อนนะครับออกมาดูท่าทีมาทับมือดูก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ สิ่งที่มันเป็นไม้เบื่อไม้เมาของเรานะครับ นั่นก็คือในฝั่งของ DXY นะครับเพื่อนๆสังเกตได้ว่าเขายังคงมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสิ่งสำคัญเลยคือ DXY เนี่ยมีการเกิดสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้น ซึ่งมันสวนทางกับ Bitcoin ชัดเจนใน time frame 4ชั่วโมงนะว่า Bitcoin เกิด bearish divergence ถูกต้องไหมครับ แต่ DXY เนี่ยดันเกิด bullish divergence และอะไรครับ break out ออกไปอย่างชัดเจนมากๆ ทีนี้ครับเรามาดูในฝั่งของ DXY มันมีสัญญาณอะไรอ่อนตัวบ้างไหม ก็ต้องบอกว่ายังนะยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรเกิดขึ้นใน time frame 4ชั่วโมงฉะนั้นแล้วอาจจะยังปรับตัวไปหาในฝั่งของ supply zone ถัดไปได้อีกอยู่ทำให้ราคา bitcoin ของเราเนี่ยอาจจะปรับตัวมาแถวๆ low นะครับที่ทิ้งไส้เทียนเอาไว้ได้อีกอยู่นะครับหรือ bitcoin อาจจะเกิดการ sideway เกิดขึ้นได้นะครับซึ่ง DXY เนี่ยอาจจะขึ้นได้ถึง 2 โซนนี้แล้วผมมองว่าน่าจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเราลองวัดดูแล้วเนี่ยจาก high ล่าสุดเนี่ยลงมาที่ low ล่าสุดเนี่ยในฝั่งของ supply zone ที่ผมทำเอาไว้เนี่ยนะครับเห็นว่า Sto เนี่ยขึ้นมาที่โซน overbought แล้วก็ตรงแถวๆนี้เนี่ยมันจะเป็นในฝั่งของ golden ratio ของ Fibo ที่ 61.8 ด้วยนะครับหรือประมาณ 78.6 ผมมองว่าน่าจะขึ้นมาราวๆนี้ แล้วก็จะเกิดการอ่อนตัวเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้อะไรครับ Bitcoin ก็วิ่งสวนทางกันก็คือ Bitcoin อาจจะมีการ rebound ปรับตัวเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้วครับใครที่เทรดในภาพสั้นๆ ก็ต้องโฟกัสว่านะครับ Bitcoin เนี่ยนะครับ rebound ขึ้นมาเพื่อนๆจะทำอะไรกับเขานะครับเช่น rebound ขึ้นมาเพื่อนๆจะยอม TP เก็บกำไรออกมาก่อนไหม เพราะว่าจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในห่วงของสัปดาห์นี้ หรือใครยังไม่ได้มีของและอยากจะเทรดฟิวเจอร์นะครับผมก็มองว่าแถวๆโซนนี้เนี่ยเป็น RR ที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันหลุด low หรืออะไรแถวนี้เนี่ยเราอาจจะยอม cut อะไรแบบนี้แล้วก็ไป TP แถวๆลุ้นไปแถวๆ high เดิมเนาะ ทำไมผมถึงมองว่ายังลุ้นไปแถวๆ high เดิมได้อีกอยู่นะครับ ซึ่งใครที่ไม่ได้มั่นใจว่าจะเข้าเทรดจุดไหน ช่วงนี้ควรจะทับมือควรจะเทรดหรือควรจะทำอะไรเนี่ยนะครับ ผมอัปเดตเนี่ยข้อมูลให้สำหรับกลุ่มเทรดเหาฉลามของผมเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าร่วมได้แบบฟรีๆนะครับ สแกน QR Code Line ถ้าเข้ามาสอบถามกติกากันได้เลยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยมีการอัปเดตเป็นคลิปนะครับว่าเราจะทำอะไรแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไง ผมอัปเดตให้สำหรับเพื่อนๆกลุ่มเทรดเหาฉลามของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามาจอยกันได้ครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยาก support ผมนะก็แผนการเทรดจะเหมือนกับในห้องไลน์ฟรีเลยนะครับ อันนี้จะตกเพียงแค่วันละ 10 บาท หรือเดือนละ 300 บาทเท่านั้น เพื่อนๆกดสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี Discord ไว้ให้พูดคุยกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปล่าสุดนะครับที่ผมอัปเดตภาพรวมให้กับเพื่อนๆกลุ่มเทรดเหาฉลามของผมนั่นเองครับ ต่อไปเรามาต่อกันเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ยวิ่ง sideway เป็นวงกว้างนะก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะครับหรือเราอาจจะมองเป็นช่วง accumulation phase ก็ได้เช่นเดียวกัน เห็นว่าช่วง accumulation phase เนี่ยจะเป็นการวิ่ง sideway นะครับออกข้างไประยะสักระยะหนึ่งนะครับก็จะมีช่วงสปริงนะครับหรือเราอาจจะมองเป็นเหมือนช่วงนี้เนาะที่มีการหลุดเส้นสีเขียวๆหรือเป็นการหลุดในฝั่งของแนวรับสำคัญนะครับก็แล้วมีการดีดตัวขึ้นมาเลย แล้วก็ในช่วงนี้อาจจะมองเป็นแถวๆโซนนี้เนาะนะครับก็ยังไม่ได้ผ่านในฝั่งของแนวต้านสำคัญนะครับอาจจะเป็นการสะสมพลังออกข้างอะไรไปก่อนเพื่อที่จะเข้าสู่เฟส E หรือเป็นการปรับตัวเป็น bull run นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้ทำเป็นในฝั่งของ triangle เอาไว้ โดยที่เราไม่ได้รู้ครับว่าราคาเนี่ยจะรับอยู่ไหมหรืออะไรไหมแล้วก็ลองโฟกัสตามพฤติกรรมของแท่งเทียนนะครับอย่างที่ผมบอกในภาพระยะสั้นใครที่มีของอยู่นะครับหลุดเราๆแท่งเทียนล่าสุดนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าใน time frame daily นะเราใช้ EMA ในการ run trend เนี่ยนะครับเป็นขาขึ้นเนี่ยที่แข็งแรงเนี่ยนะครับราคาจะไม่ยอมหลุดเส้น EMA สีชมพูเลยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีแค่ทิ้งไส้แล้วก็เด้งกลับขึ้นคืน ฉะนั้นแล้วนะครับจุดตัดสินใครที่ถือ spot อยู่นะครับหลุดนะครับไส้เทียนล่าสุดแบบเต็มแท่ง อันนี้เรายอม cut ออกมานะครับยอมทับมือออกมา เพื่ออะไรครับเพื่อรอนะครับในการที่ราคาอาจจะมีการย่อหลุด แล้วก็จะเป็น confirm double top ด้วยที่ผมได้บอกไป และเขามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาหาโซนด้านล่าง เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยถ้าไม่ผ่านโซนด้านบนเขามักจะลงมาด้านล่าง ไม่ผ่านด้านบนเขาจะลงมาด้านล่างเห็นไหมครับไม่ผ่านด้านบนลงมาด้านล่าง อันนี้เป็นพฤติกรรมปกติของเขาฉะนั้นแล้วรอบนี้ไม่ผ่าน รอบนี้ก็ยังไม่ผ่านอีกเขาอาจจะลงมานะครับเพื่อสะสมพลังอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะครับหรือนะครับเราจะโฟกัสว่าอาจจะเป็น triangle ในภาพระยะสั้นก็ได้เช่นเดียวกันตรงนี้มันเป็นการ sideway ซึ่งมันค่อนข้างที่จะมองยาก สิ่งที่เราต้องทำก็คือหลุด EMA ในภาพระยะสั้น เพื่อนๆจะยอม cut ไหมหรือเพื่อนๆจะไปเข้าช้อนเพิ่ม หรือเพื่อนจะ cut แล้วก็เข้าเทรดใหม่ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราก็เข้าไปโฟกัสในการเทรดตรงนี้อีกทีว่าถ้าราคาลงมานะครับตามลูกศรสีแดงตรงนี้นะครับ มีแท่งเทียนในการกลับตัวเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีเราค่อยกดเข้าเทรด แล้วก็ถ้าเรามาดูในฝั่งของ pattern กราฟนะครับเราอาจจะมองเป็นในฝั่งของ falling wedge หรือแม้กระทั่งจะเป็น bull flag ก็ตามแต่นะครับ การที่ break out ออกมาอาจจะมีการอะไรครับ ย่อมา test ในรอบสำคัญอีกสักรอบ ก่อนที่จะไปต่อก็ได้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าผมเอา pattern อันนี้จะเป็น bear flag นะเห็นว่ามีการร่วงลงไปแล้ว แล้วเขามีการมา test อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยลงไปต่อนะครับหรือเป็น pattern ต่อเนื่องนั่นเองนะครับหรือเห็นชัดๆครับเนี่ยอาจจะเป็น bull flag นะครับ break ออกมาแล้ว มีการกลับลงมา test อีกรอบหนึ่งนะครับอยู่ที่ว่าเนี่ยการลงมาแล้วเนี่ยมีแท่งกลับตัวแบบนี้เกิดขึ้นไหม ถ้ามีนะครับเราก็ค่อยกดเทรด อย่างเช่น สมมติถ้าลงมานะถ้าลงมา และมีแท่งเทียนในการกลับตัวเกิดขึ้นอย่างภาพเมื่อกี้ เราก็ค่อยกดเทรด ถ้าไม่มีอะไรเลย เราก็แค่ไม่ต้องกดนะฉะนั้นเราในภาพระยะสั้นที่นี้ครับผมสรุปให้ฟังง่ายๆครับเพื่อนๆก็คือว่าใน time frame 4ชั่วโมงนะครับหรือในห้วงของสัปดาห์นี้ จะมีการประกาศตัวเลข CPI PPI และก็ FOMC ด้วยนะครับสิ่งสำคัญเลยราคาอาจจะมีการปรับตัวลงมาได้บ้าง เพราะว่าในฝั่งของ DXY มีโอกาสที่จะยังปรับตัวขึ้นต่อได้อยู่นะครับ ในฝั่งของ Bitcoin อาจจะมีการย่อมาพักตัวนะครับแถวแถว trend line ตรงนี้นะจะมองเป็น triangle นะครับเนี่ยเพื่อรอเลือกทางในประมาณวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนี่เราต้องรอลุ้นกันนะครับ ฉะนั้นแล้วครับอาจจะมีการพุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับและก็ sideway ต่อไปก่อนนะครับในห้วงของสัปดาห์นี้ ใครที่เทรดอยู่ในสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่ายังคงต้องรัดเข็มขัดและก็ระมัดระวังเอาไว้ ส่วนหน้าเทรดในภาพระยะสั้นผมยังมองโอกาสในฝั่งของการเทรดในหน้า rebound ไว้ก่อนนะครับแล้วเพื่อนผมก็ฝากทิ้งท้ายนะสำหรับกลุ่มเทรดเหาฉลามของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนเทรดต่างๆ ตอนนี้เราควรจะทับมือหรือเราควรจะทำอะไรเนี่ยผมอัปเดตให้สำหรับกลุ่มเทรดเหาฉลามของผมเท่านั้นนะครับก็เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code Line ทักเข้ามาสอบถามกติกากันได้เลยเนาะผมมีการอัปเดตสรุปภาพรวมให้เพื่อนๆฟังกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือจะเป็นการสมัครผ่าน Member YouTube ก็ได้เนาะตกเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆมาทิ้งท้ายกันที่ทองคำเลยกันนะครับซึ่งในฝั่งของทองคำหรือ Forex เนี่ยผมก็มีกลุ่มนะครับ Community แบบฟรีๆนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับจะเป็น Forex Breakfast ที่จะมีผมกับคุณอาร์เนี่ยทำร่วมกันนะครับก็จะเป็นการแบ่งปันความรู้ต่างๆนะครับจะไม่ใช่สัญญาณอะไรทั้งนั้นนะครับก็ความรู้ที่ผมรู้และก็ความรู้ที่คุณอาร์เนี่ยจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการเทรดอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆอย่างเช่นคุณอาร์เนี่ยเขาจะอธิบายมาที่เขาเข้าเทรดไปเนี่ยเราจะมีการโน้ตไว้นะครับเพื่อนๆสามารถไปกลับไปเปิดดูได้นะครับแต่ก็จะมีพอร์ตที่ผมได้เข้าแชร์นะครับที่ผมเทรดไปเนี่ยผมก็แชร์ว่าเนี่ยผมเข้าเทรดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อ่ะผมได้มีการแชร์พอร์ตของผมนะอันนี้ผมก็เริ่มเทรดจากเงินทุน100 ดอลลาร์นะตอนนี้ผมปรับ เทรดมาได้ประมาณ 1,300 ดอลลาร์นะซึ่งมีการถอนทุนออกมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างพอร์ตของผม ซึ่งเป็นพอร์ตจริงนะที่ผมเทรดอยู่นะครับก็ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนในการเทรดนั่นเองครับอ่ะซึ่งเรามาดูในฝั่งของทองคำล่าสุดกันบ้างนะครับก็มีการหลุดในฝั่งของ demand zone ก็กลายเป็น supply zone แล้วนะครับในช่วงของปัจจุบันผมก็มองว่าแท่งเทียนเนี่ยเริ่มมีไส้เทียนเกิดขึ้นมาบ้างนะแต่ว่าพฤติกรรมเนี่ย แท่งเทียนยังไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ ซึ่งหน้าเทรดที่ผมว่าน่าสนใจเนี่ยก็จะยังอยู่ในฝั่งของขาขึ้นในแถวนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่จะมองเป็นโอกาสในการ rebound ไปก่อนซะมากกว่านะเพราะว่าแรงขายค่อนข้างถาโถมเข้ามาเยอะแล้วก็ในฝั่งของโมเมนตัมเนี่ยมีการ cross กันลงหมดแล้วนะครับฉะนั้นแล้วผมว่าโซนแถวๆนี้นะครับอาจจะรอย่อหรือแถวๆโซนปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างมีหน้าเทรดในฝั่งของขาขึ้นที่ RR ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมว่าอาจจะมองโอกาสในการ rebound ปรับตัวขึ้นไปประมาณนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปโฟกัสเพิ่มเติมกันดูได้นะครับการเพื่อสรุปก็คือว่าผมมองว่าในภาพระยะสั้นเองนะ bitcoin แถวๆช่วงปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าเกิดสัญญาณ hidden bullish divergence ใน time frame 4 ชั่วโมงเกิดขึ้นด้วยในฝั่งของ total market cap เองก็ด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยอาจจะมองเป็นโอกาสในการ rebound ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า DXY เนี่ยเกิดสัญญาณในการกลับตัวชัดเจน มีโอกาสเพียงแค่ที่ DXY เนี่ยจะย่อมาพักตัว เพื่อที่จะไปต่อเหมือนกันฉะนั้นแล้วเรายังคงต้องรัดเข็มขัดอย่างใกล้ชิดเฝ้าดูพฤติกรรมของแท่งเทียนพฤติกรรมโมเมนตัมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโซนนั้นๆนั่นเองนะครับฉะนั้นเราก็ระมัดระวังอะไรกันนะครับเพื่อนๆยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬไปกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับลุย